ล้านเป็นเยอะมากเลยมีหลายชนชาติด้วยนะ ทุกชาติเลยอ่ะเต็มไปหมดแล้วพระเจ้าให้เราไปอยู่หางแถวเจ็บใจไหม โอ้เจ็บใจไหม เพราะฉะนั้นเราต้องยอมบนโลกนี้ก่อน พระเจ้าเปลี่ยนภาชนะลูกแล้วดึงดึงลูกเข้าใกล้ถ้ามันไปอยู่บนสวรรค์ขออยู่ใกล้ๆพระเจ้าเอเมน เพราะมันมีสง่าราศีไม่เหมือนกันการอยู่ใกล้พระเจ้าก็ยิ่งมีสง่าราศีไม่งั้นซาตานมันไม่กบฏกับพระเจ้าหรอกลูซิเฟอร์เขาเห็นสง่าราศีพระเจ้า ที่ว่ากบฏต่อพระเจ้าที่ลงมาบนโลกนี้เข้าใจป่ะ สง่าราศีของพระเจ้าการเจิมของพระเจ้าเนี่ยมันสุดยอดไง ไม่งั้นไม่มีซาตานในโลกนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องขอพระเจ้ายอมให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงภาชนะของเราเพื่อเราจะใช้การได้เอเมนไม่ใช่พึงพอใจว่าแค่นี้ ฉันได้รับความรอดก็พอแล้วไปสวรรค์ก็พอแล้วไม่ใช่ คุณไม่รู้เดี๋ยวคุณจะ กับอะไรนะขบเคี้ยวเคี้ยวฟันได้ไหม ทำไมเจ็บใจตอนที่อยู่บนโลกนี้ฉันถึงถึงถึงไม่ยอมอ่ะ จริงๆนะพระเจ้าก็บอกว่าบนโลกนี้มันแค่บ้านชั่วคราวของเราแค่โรงแรมอ่ะเรามาแค่ไม่กี่ปีเดี๋ยวเราก็ไปแล้วทีนี้ไอเราไม่คิดว่าเราจะต้องทำอะไรที่มันถาวรนิรันดร์กาลใช่ไหม นิรันดร์กาลเราจะนิรันดร์กาลบนสวรรค์นั้นนรกแต่นิรันดร์กาลในสวรรค์มันก็มีชั้นดับเหมือนกันสวรรค์เนี่ยที่แบบโอ้ พี่น้อง ต้องคิดว่าความยากลำบากบนโลกนี้มันจะเป็นสง่าราศีของเราในวันที่เราไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์เอเมน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นความทุกข์ยากบนโลกนี้เป็นเรื่องที่เล็กน้อยเอเมน และพระเจ้าจะให้เราผ่านไปได้ ทุกปัญหาจะผ่านไปได้เพราะพระองค์เป็นคำตอบ ถ้าเราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราเห็นพระเจ้ายิ่งใหญ่เนี่ย เราก็จะมองข้ามปัญหาทุกอย่างเราจะอธิษฐานเราจะมองข้ามเฮ้ยคนนี้ไม่ดีคนนี้ไม่ดีไม่ใช่ พระเจ้าให้เรามองสิ่งดีของเขาเอเมน ทุกคนอะไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ดีเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ไปสวรรค์นะ สวรรค์นี้ต้องดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่นี่โดยพระคุณของพระเจ้านะพระเจ้ายกเว้นให้เราคือว่าเมื่อเราเชื่อในพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าให้เราไปโดยพระคุณ พระเจ้าเป็น พระเจ้ายื่นให้กับเรา เห็นไหม พระเจ้ามีพระคุณสำหรับเราไม่ใช่ความดีงามของฉันที่ฉันทำทำทำดีทำดีแล้วฉันได้ไปสวรรค์ฉันเป็นคนบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันได้ไปสวรรค์ไม่ใช่ ทุกวันนี้เรายังพึ่งพระคุณพระเจ้าอยู่ เราไปสวรรค์ก็โดยพระคุณเอเมน โดยความเชื่อเราฝ่าฟันปัญหาได้ก็โดยพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าให้เราเปล่าๆฟรีๆสำหรับสำหรับการหลุดพ้นจากความบาป จากข้อกรรมเวรกรรมคำสาปแช่ง ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเนี่ยได้ย้ายเราออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่าง ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ยังให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นมัดจำเป็นแหวนมัดจำให้กับเรา ว่าเนี่ยตายไปเราจะได้ไปสวรรค์ แหวนมัดจำตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยมัดจำเราเป็นผู้ช่วยเราในขณะที่เราอยู่บนโลกนี้ เมื่อเราอธิษฐานไม่มีแรงอธิษฐานอธิษฐานไม่เป็นคำโอ้อธิษฐานไม่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะช่วยเรา กุ้มใจหนักพระเจ้าอธิษฐานอธิษฐาน อุ้ยความกลัวมันครอบงำความคิดอุ้ยกลัวอายกลัวขายหน้าอุ้ยเดี๋ยวเจ้านี่มาเดี๋ยวอะไรสารพัดใช่ป่ะแต่อุ้ยพระเจ้า แต่ถ้าเรายอม แล้วพระเจ้าก็จะให้เรา ชักธงชัยขึ้นเอเมน เราจะมีชัยชนะเอเมน ทุกปัญหาเราผ่านไปได้หมดเลย เอเมน ไม่ได้พูด แค่วันนี้เพราะแต่เรามีประสบการณ์แล้วที่พระเจ้าช่วยเราทุกเดือนทุกวันทุกทุกวัน เราอยู่โดยความเชื่อจริงๆเราก้าวไปในความเชื่อและพระเจ้าก็เป็นผู้ที่ทำให้กับเราเอเมน เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราสนใจ คำเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์คำเตือนของพระเจ้า ในข้อที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดบอกว่า ถ้าความกลัวหรือปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตของเรา ถ้าเราไม่สนใจคำตักเตือนนะจะมีอะไร ปัญหา เข้ามาเหมือนลมพัดลมบ้าหมูอะลมบ้าหมูเป็นไงอะ มันจะพัดหมุนติ้วเลยนะเสร็จแล้วอะไรนะ คุณก็จะหมุนไปหมดหัวหมุนหัวหมุน เพราะฉะนั้นลมบ้าหมูจะทำให้เราหัวหมุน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 เงินไม่ทันเลยหมุนยังไงดีอะ ฮะใช่ไหม เอาตรงนี้ไปจับตรงนี้ตรงนี้เอาหมุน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 ติ้วเลย เพราะฉะนั้นหมุนไปหมด ลมบ้าหมู เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังคำเตือนแล้วมันจะไม่มีหัวหมุนเอเมน อาจารย์ตอนแรกก็ passive income คล้ายๆแบบเอ่ออยู่แต่มีแต่ในพระเจ้าเท่านั้นที่เป็น passive income จริงๆเอเมน